เรามาถึงชุดที่14นะครับกล่าวโดยสรุปนะครับ คือ มันเป็นภาพที่คนเราสามารถที่จะทำความเข้าใจคือความเป็นไปเป็นมาของสิ่งต่างๆทั้งสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เราเห็นมีหลักฐานนะครับ จากอดีตที่ผ่านมาในเรื่องของคนครับ จากนั้น เลือกที่จะใช้ชีวิตที่ดีที่สุดเพื่อที่จะนำไปสู่สิ่งดีๆต่อโลกใบนี้ต่อกระบวนการของสรรพชีวิตนะครับง่ายๆเลยนะครับก็คือผมจะเริ่มต้นนะครับคือโลกที่เป็นอยู่เป็นมาดีอยู่แล้วพอประมาณแต่ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับแต่เราเป็นคนประเภทที่เราอยากได้ใครดี เราเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดด้วย ก็เลยจะมาดูว่าแล้วเราจะเริ่มชีวิตตอนนี้ยังไงดีซึ่งสิ่งที่ผมจะเริ่มต้นนะครับก็คือผมเปิดรับโอกาสดีๆครับถ้าหากว่ามันจะเป็นเรื่องดีจริงจากนั้นเริ่มดีจริงจากจุดเล็กๆก็คือจุดที่เราเริ่มได้จริงๆในตอนนี้แล้วทำให้ ดีตรงนั้นซึ่งเป็นดีจริงขยายไปเรื่อยมั่นคงเป็นปึกแผ่นมันเหมือนกับคนอพยพที่เริ่มต้นการทำมาหากินการค้าขายที่เริ่มร้านสะดวกซื้อจากร้านเดียวจากนั้นทำร้านสะดวกซื้อให้มีคุณภาพแล้วร้านสะดวกซื้อกระจายไปทั่วเช่นเดียวกันครับวิถีชีวิตของคนที่เข้าใจตนเองรักเข้าถึงคุณค่าในตนเองจากนั้น คนที่ร่วมเข้าถึงในคุณค่าของแต่ละคนเข้าถึงคุณค่าของกันและกันเข้าถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆแล้วทำให้สิ่งต่างๆมีคุณงามความดีงอกงามยิ่งขึ้นเราไม่ได้ยัดเยียดครับ แต่เราจะเริ่มต้นจากความเต็มใจยินดีความเห็นดีเห็นงามของญาติทุกคนเราทยอยมาได้ครับ พูดง่ายๆแล้วกันนะครับมีเด็กคนหนึ่งติดเกมมากๆแล้วจนมีสารเคมีไม่ดีหลั่งในสมองเพราะว่าเกมเนี่ยมันทำให้ตื่นเต้น แล้วคุณหมอก็ต้องให้ยา แล้วสารเคมีเนี่ยประหลาดนะครับเคยมีหมอคือคนที่มีผู้รู้เขาบอกว่าสารเคมีมันเหมือนสารพิษพอมันหลั่งแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในเลือดของเรานั่นแหละหน้าที่ถ้าเราอยากดีก็คือเราไปทำในสิ่งที่ดีชื่นใจกับสิ่งที่ดีเพื่อหลั่งสารเคมีดีๆออกมานะครับให้มันมากลบพูดง่ายๆแล้วกันนะครับให้มันมากลบสารพิษตรงนั้นมันเหมือนกับสัตว์ที่เครียดมากๆเขาก็จะหลั่งสารเคมีที่เป็นมะเร็ง ขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับก็ ในเมื่อเรารู้แล้วนี่คือชีวิตของเราเองนะครับเด็กที่เล่นเกมไปห้ามเขาเล่นเขาก็โกรธเขารู้สึกไม่ดีกับเรา แปลว่าอะไรครับแปลว่า คนบางครั้งนะครับอาจจะอยู่ในวิถีที่ไม่ดีแต่เราไปห้ามเขาไม่ได้แต่เราเลือกได้ที่จะเลือกรวมทีมกับใครสักคนเพื่อสร้างสรรค์รูปแบบชีวิตที่ดีขึ้นมาแบบดีควบคู่ทั้งทางโลกและทางธรรมดีจริงควบคู่ทั้งทางโลกและทางธรรมนะจากนั้นค่อยๆ พยักหน้ากันนะครับ เห็น มาดีกว่านะครับชีวิตครับ เราสร้างสรรค์ได้เหลือเฟือคนที่ร่ำรวยมหาศาล มันมีหลายช่องทางแต่มีหลายคนนะครับที่ จงใจไปเพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งต่างๆระบบโครงข่ายกำไรถึงเกิดขึ้นถึงได้ร่ำรวยมหาศาลเราก็จะไปสู่จุดนั้นก็คือการที่เราทำมาหากินเลี้ยงตนเองได้ดีจนเหลือเฟือนะครับพวกเรานะครับเลี้ยงดูกันเองและอยู่ดีกินดีอ่ะจนเหลือเฟือเสร็จแล้วเราก็ ไปช่วยญาตินะครับคือทางหนึ่งก็ทำมาหากินไปตามกลไกโลกนะครับแต่อีกทางหนึ่งก็ญาติคนไหนพยักหน้าเราก็พร้อมนะครับเราก็ซื้อที่ดินล้อมรั้วนะครับจัดสรรนะครับ สร้างชีวิตดีๆไว้ให้มันเหมือนกับมีหมู่บ้านทำหมู่บ้านจัดสรรน่ะคือผมเคยเห็นนะครับคือ ที่ดินติดถนนใหญ่มันราคาแพงใช่ไหมเขาก็จะซื้อแปลงเล็กๆที่ติดถนนใหญ่แต่เขาไปซื้อ โป่งเป็นถุงใหญ่ๆเลยข้างในเพื่อที่จะสร้างบ้านจัดสรรคือเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินที่มันแบบกึ่งๆตาบอดนะครับแล้วก็ทำให้ระบบต่างๆดีแต่จริงๆแล้วผมก็จะทำจริงนะคล้ายๆบ้านจัดสรรแต่เป็นบ้านจัดสรรซึ่ง เป็นบ้านที่สมบูรณ์ในเรื่องของพลังงานด้วยเป็นบ้านที่ ไม่คายมีเทนหรือสารพิษจากการหมักเน่าเนี่ย ขึ้นมาด้วยแล้ว จงใจที่จะฝึก คนที่จะมาซื้อเนี่ย ให้รู้จักเชื่อมโยงความเป็นเราเพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนั้น ได้ดีที่สุดให้มาเป็นอากาศที่ดีน้ำที่ดีอาหารที่ดีดูแลตนเองได้ดีมีระบบพลังงานที่ดีก็จะทำขึ้นมาจริงๆถามว่าจะทำได้ไงครับผมก็บอกต่อวิดีโอนี้ไงครับเพื่อที่ญาติจะได้แบบ ส่งต่อไปแล้วเริ่มมีคนที่มาหยิบ ปากกาหยิบกระดาษขึ้นมาครับแล้วมาทำการบ้านจริงๆอ่ะต่อไปครับเรามาลงรายละเอียดว่าผมดูมาแล้วยังไงนะครับก็คือจากอดีตนะครับคนเนี่ยมีพฤติกรรมใกล้สัตว์ป่านะครับ ไล่ไปเลยยุคป่ายุคป่าจริงๆนะครับคนเรายังไม่รวมกลุ่มกันเลยจากนั้นมีคนที่ซุกซนครับ เริ่มหยิบกิ่งไม้เนี่ยมาเขี่ยหาหนอนที่ตัวเล็กอยู่มันอยู่ลึกๆเริ่มหยิบก้อนหินมาปาอะไรแล้วแต่คนซุกซนครับเป็นขั้นพื้นฐานครับถ้าถามว่าอยากให้เด็กฉลาดทำยังไงก็เปิดโอกาสให้เขาได้เล่นครับ ให้เล่นด้วยตัวเองการเล่นด้วยตนเองก็คือการเริ่มจุดบางอย่างในสมองที่มันจะงอกงามการเรียนรู้ได้เองได้ดียิ่งขึ้นแปลว่าการที่เราลงทุนครับอยู่กันเป็นชุมชนครับแล้วสร้างสภาพแวดล้อมดีๆให้เด็กได้เล่นอย่างสร้างสรรค์เด็กได้เล่นในสิ่งที่มันจะมาเติมเต็มชีวิตของเขาต่อไปในอนาคตเราเลือกได้นี่ครับที่จะให้ลูกๆของเราอ่ะได้เล่นอะไรแต่ถามว่าถ้าเป็นพ่อแม่ลูกมันก็ลำบากถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนที่รักจริงใจซึ้งใจต่อกันสักประมาณ 1,000 คน เราก็จะสามารถสร้างสนามเด็กเล่นดีๆซึ่งลูกหลานต่อไปของเราก็จะเกิดมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการเกษตรในด้านการแพทย์ในด้านเครื่องมือเครื่องไม้ในด้านเป็นช่างนะครับในด้านเครื่องมือกลไกต่างๆในด้าน คอมพิวเตอร์นะครับในด้านสมาร์ทโฟนในด้านปัญญาประดิษฐ์ในด้านการอ่านเกมในด้านการรู้แจ้งเห็นจริงในด้านการรู้จักชมและเชียร์กันในระดับต่างๆด้วยนะครับในด้านการที่จะมีใจรักในการพัฒนาทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นเราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมดีๆให้ลูกหลานของเราได้เล่นซุกซนได้ด้วยนะครับจากนั้นครับคนเราครับสุดยอดสิ่งที่พลิกประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติกลายเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคนแบบ เป็นสัตว์ชั้นสูงเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ประเสริฐก็คือการที่เรามีภาษาพูดและสำคัญที่สุดคือภาษาเขียนเพราะว่าเขียนเสร็จแล้วคนคิดอะไรดีๆออกเขียนไว้มีคนมาดูแล้วเข้าไปต่อยอดนะครับจากนั้นเริ่มมีการหวงแหนถิ่นเขตก็คือเราเริ่มเป็นเผ่าเป็นพวกชั้นเป็นพวกนี้เราเป็นพวกนี้เป็นชนชาติต่างๆนะครับ เริ่มมีการหวงแหนจากนั้นเริ่มมีพฤติกรรมในเรื่องของการเอาเปรียบกันซึ่งยุคนี้จะเริ่มมีคือคนที่เริ่มพัฒนาอุตสาหกรรมเริ่มไปสนใจวิทยาศาสตร์แล้วรู้สึกว่าเราสามารถเป็นประเทศที่เหนือกว่าก็เริ่มมีสงครามจากหวงแหนนี่คือสงครามรูปแบบต่างๆนะครับในอดีต แต่ยุคของการเอาเปรียบเนี่ยเริ่มมีสงครามในการล่าอาณานิคมมีสงครามใหญ่ในสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2คือตนเองทะเลาะกันแล้วไม่พอยังรวมพวกหลายๆพวกซึ่งไม่ใช่พวกตัวเองนะแต่รวมพวกกันมาเพื่อทะเลาะกัน จากนั้นก็มีที่บอกว่ามีการพิมพ์ที่ดีก็จะมีคนคิดอะไรดีๆออกแล้วเกิดเป็นลัทธิเกิดเป็นค่านิยมของระบบการเมืองต่างๆซึ่งยุคนั้นจะเป็นยุคของก่อนหน้า ประธานาธิบดีสีจิ้น เขาเรียกอะไรนะเติ้งเสี่ยวผิงนะครับคือก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อนหน้าท่านเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ เอาลัทธิต่างๆนะครับลัทธิความเชื่อต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับเป็นหลักเป็นใหญ่ แต่พอ ยุคมันเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการ สงครามเศรษฐกิจนะครับ ก็จะ มาเริ่มเปลี่ยนยุคจากนั้นน่ะพอเป็นเศรษฐกิจปุ๊บคนเราก็จะเน้นไปที่การสร้างเครื่องมือเพื่อพัฒนาคุณภาพก็ก้าวไปสู่ยุคที่6คือยุคที่มีการก้าวกระโดดอย่างมากแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าคนเจาะเทคโนโลยีได้ถูกจุดนะครับจากคนที่ ไม่มีอะไรมากนะครับกลายเป็นคนรวยหลักพันล้านหมื่นล้านได้ภายในแป๊บเดียวนะครับซึ่งยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่มีความสำคัญมากนะครับคนเราต้องผมถึงบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าถึงคุณค่าของตนเองแต่ผมไม่มีปัญญาที่จะไปสร้างปัญญาประดิษฐ์อะไรพวกนั้นนะครับแต่ เราจงใจที่จะ ร่วมเข้าถึงคุณค่าร่วมชมร่วมเชียร์กันนะครับผมก็เลยจะ ขอทำการทดลองนะครับกับคนที่จะจงใจเชื่อว่าความรักความรู้สึกดีความที่เราทำดีต่อกันเราจะเข้าใจกันได้แล้วเรามาทำอยู่จริงๆอ่ะในเวทีของพวกเราแล้วเราก็ไปสนใจจงใจที่จะทำให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นซึ่งผมก็จะเขียนมาได้ประมาณนี้ครับข้อที่1ครับอันนี้จดมาอ่านให้ฟังนะครับ คือเราเลือกได้นะครับเลือกได้ที่จะ อยู่ในกลุ่มเดิมๆแบบนั้นหรือเลือกได้ครับที่จะบอกต่อการทดลองของดามธีรธรรมมานุษย์นี้ไปนะครับ คือจะไปทดลองกับใครยังไงก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าขอให้มีแค่มีหย่อมๆการทดลองแบบนี้เกิดขึ้นผมก็ดีใจแล้วคือชีวิตของผมเนี่ยพูดตรงๆนะครับก็มีคนด่ามีคนว่าผมเยอะนะครับมีคนที่ไม่เข้าใจมีคนที่เห็นเราแปลกแล้วเขาว่าอันนี้ผมโยนทิ้งไป แต่ในส่วนหนึ่งครับ ชีวิตผมที่ดีขึ้นมาได้เพราะคนที่เห็นคุณค่าของเรารักเราชื่นชมเรานะครับผมก็ดีใจนะครับที่ผมได้รับโอกาสนั้น คือพูดง่ายๆอ่ะคือ เราเลี้ยงลูกเรามีเด็กอยู่ในชุมชนของเราแล้วเราให้ความสำคัญกับเด็กนะครับให้ความสำคัญแบบดีๆเป็นแบบอย่างที่ดีให้เขานะครับมีเวทีดีๆให้เขาได้เล่นซุกซนแล้วก็แบบที่จะมีพัฒนาการงอกงามต่อเนื่องไปอย่างที่กล่าวมานะครับ มันก็สบายแล้วนะครับสำหรับผมก็คือ ข้อที่1นะครับรอได้ครับทุกวันนี้ผมพูดเท่าที่จำเป็นนะครับเพราะว่า คือง่ายที่สุดก็คือได้บอกในวิดีโอหมดแล้วคือมีงานก็ทำนะ ข้อ1ในข้อ1นะครับ1.1 แล้วกันนะครับมีงานก็ทำไปอย่างมีความสุขไม่พูดมากตั้งใจวางแผนแล้วก็ทำให้ดีคือ จะประสานงานทันทีให้เรียบร้อยอะไรประมาณนั้นจากนั้นครับก็ดูแลการหายใจรวมถึงกายใจให้พร้อมดีจากนั้นก็คือทิ้งขยะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันยังจะรกอยู่ในสมองและจิตวิญญาณจิตใจในส่วนที่เป็นไอตัวสัญญาก็ทิ้งไปนะครับเป็นนิวรณ์นะครับ จากนั้นก็ไปเจริญฌานเจริญธรรมต่อไปตามที่จะทำนะครับแล้วก็จะไปคว้าโอกาสแล้วก็ขยายพัฒนาโอกาสในทันทีซึ่งการที่ผมบอกต่อวิดีโอในชุดนี้ไปนะครับ ก็ เพื่อที่จะคือตั้งแต่0จนถึง14นี้นะครับก็ที่บอกไปเนี่ยก็เพื่อที่จะเผื่อเจอใครสักคนนะครับที่กรุณาเริ่มมาทยอยบอกต่อเผื่อเจอใครสักคนที่ อาจจะไปรวมกลุ่มกันทำแบบนี้เผื่อจะเจอใครสักคนที่เดินเข้ามาแล้วบอกว่าดามดูวิดีโอในชุดนี้ทั้ง15วิดีโอครบถ้วนแล้ว นะครับผมก็ดีใจนะครับแต่ผมไม่อยากเจอใครสักคนที่บอกว่าอุ๊ยมันมีปัญหาจังเลยมันมีปัญหาแล้วมาคุยกันหรือบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องยืมเงินบางคนถึงขั้นแบบต้องมาว่าผมบ้าแปลกๆนะครับซึ่งผมก็แปลกจริงๆนะครับคือ จะให้แบบต้องทำหน้าแบบ งงๆไปเรื่อยเรามีคือถ้านั่งนิ่งๆมันก็นั่งได้นะแต่การที่อย่างเงี้ยมันมีความสุขมากกว่ามันยิ้มคือเราได้เคลื่อนไหวร่างกายด้วยเราได้ยิ้มด้วยเราได้พยักหน้าด้วยมันมีความสุขมันคือสีสันของชีวิตนะครับคือ คือรสชาติของชีวิตอ่ะกินข้าวก็อร่อย มันทุกอย่างมันมีความสุขนะครับการที่เราได้สัมผัสกันการที่เราได้มองตากันแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะต้องไปมองตาใครสักคนหนึ่งนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยคือถามว่าถ้าจะมาคุยกันเรื่องดาราขอโทษนะครับคือถ้าจะมาคุยกันเรื่องแบบ ทั่วๆไปผมก็ไม่อยากคุยผมก็อยากเข้าประเด็นเรามาเป็นเราแล้วมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็ ไม่ว่านะครับไม่ว่าขออภัยด้วยนะครับที่พูดไปเมื่อกี้นี้คือดาราก็ดีแหละนะครับก็ดูไปคุยกันไปนะครับแต่ผมก็ไม่ว่าครับแต่จะขอเลือกคนที่มาพยักหน้าผมให้วิดีโอนี้ทำงานไปนะครับหลังจากนี้ก็จะเขียนหนังสือก็น่าจะชื่อว่ารางวัลชีวิตนะครับคือเปลี่ยนชื่อหนังสือมาเรื่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ตกผลึกแล้วเป็นรางวัลชีวิตจากนั้นครับข้อที่2ครับ จุดที่จะ พุ่งเข้าไปทันทีก็คือยอมแพ้ครับไม่คิดมากครับไม่เชื่อหยุด กลับลำทันทีหัวใจก็คืออยู่ที่กลับลำทันทีแต่ยอมแพ้ไม่คิดมากไม่เชื่อหยุด ก็สำคัญนะครับ ยอมแพ้คืออะไรครับโอ้โหทำวิดีโอไปไม่มีใครสนใจฟังนะครับบางคนก็ด่าว่าเราอีกนะครับไม่คิดมากเพราะว่าเราจมอยู่กับกระบวนการเดิมๆกรรมเดิมๆความเคยชินเดิมๆนะครับ ในสารเคมีที่หลั่งในสมองในระบบประสาทเดิมๆที่ผมเคยไปทำอะไรสเปะสปะมาก็ไม่คิดมากและไม่เชื่อมันจากนั้นหยุด แล้วกลับลำทันทีกลับลำทันทีก็คือบางครั้ง เราจะต้องคิดไปในทางที่ผิดอย่าง มีเด็กบางคนครับคือแบบโกรธที่พ่อแม่ ไม่ให้เล่นเกมเพราะว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งหลั่งสารเคมีในสมองแต่สำหรับผมก็คือผมจะคือถ้าสมัยผมเป็นเด็กนะผมก็จะมองว่าแล้วจะเล่นไปทำไมมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับเล่นไปก็ติดเฉยๆติดแล้วไม่ได้อะไรเลยแล้วจะไปเล่นทำไมเกมอ่ะคือตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กมันจะไม่มีเกมขนาดทุกวันนี้นะครับแต่เด็กเขาก็จะมุงกันที่ทีวีอ่ะ เราจะต่อเกมเล่นกันแต่ผมก็มองว่ามันไม่ได้อะไรเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็ไม่ได้ผิดนะครับคนที่เล่นนะครับแต่สำหรับผมก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้ว่าเราจะต้องคิดพูดทำไม่ดีเราจะต้องงงๆไปเนี่ยผมจะกลับลำมาดีทันทีจากนั้นครับข้อที่3ครับ ดูทันทีครับ ดูทันทีเนี่ยเรื่องดูเป็นเรื่องใหญ่สำคัญมากๆนะครับคือทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยเอามาประกอบกันใช้กับจัดการกับตัวเลือกใช้กับจัดการกับแผนใช้เอาไว้คุยกันด้วยนะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาการดูที่มีคุณภาพ อย่าง พระองค์ท่านนะครับสอนในเรื่องของ พิจารณามหาพิจารณาวิปัสสนาโยนิโสมนสิการนะครับก็คือคุณภาพในการดูเสร็จเลือกให้ดีนะครับเลือกให้ดีเสร็จเข้าประเด็นและเข้าจุดทันทีจากนั้นครับ การเข้าประเด็นเข้าจุดเนี่ยมันจะเริ่มที่การตั้งตนตั้งจิตเจริญจิต เจาะไปที่หัวใจของมันพลังก็มานะครับก็คืออารมณ์อาการสภาพจากนั้นสามารถที่จะอธิษฐานหรือตกลงกันทำสิ่งที่เราจะทำวางแผนให้มันชัดเจนนะครับต่อไปนะครับหลังจากที่เราเข้าจุดแล้วเราอธิษฐานแล้วเราวางอะไรชัดเจนแล้วเราก็ไปต่อให้ดียิ่งขึ้นซึ่งการไปต่อให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยมันมีเทคนิคของการสะสางจัดการปรุงนะครับมันมีเทคนิคของการตั้งสถานีติดตั้งติดเครื่องเดินเครื่องยกระดับต่อยอดและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นมันคือการที่เราฉลาดครับ ไปมุ่งทำให้สนุกและดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยการชมและเชียร์กันคือจะเล่นก็เล่นให้สนุกจะทำงานก็ทำงานให้สนุก จะอยู่การเป็นคู่รักกันก็อยู่ให้มีความสนุกสุขและเป็นเรื่องดียิ่งขึ้นชมและเชียร์กันนะครับจ้องไปที่พลังตรงนั้นเพราะว่าพอพลังดีมันเกิดแล้วสิ่งต่างๆจะดีขึ้นมาตามอย่างบางคนบอกว่าเอ้ยจะสวยก็ต้องไปศัลยกรรมดิไปเติมเต็มดิแต่ถ้าผมบอกว่าอยากสวยอยากดูดีต้องมาทำพลังดีให้มันเกิดขึ้นต้องร่วมกันทำพลังดีให้มันเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้น มุ่งไปที่การถูกคอเข้าขาจริงใจซึ้งใจและไปกันได้ดีให้ทั้งปวงเนี่ยลงตัวและดียิ่งขึ้นมันคือการที่เข้าถึงความเป็นเราจริงร่วมหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันจุดที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการที่เราชิงบอกข้อเสียหรือชิงบอกข้อดีที่สำคัญเรื่องใหญ่กันก่อนนะครับอย่างเช่นไม่ใช่กักเก็บไว้เพื่อที่จะได้คุยกันต่อไปท้ายที่สุดครับมันก็เสียเวลามันก็สุดท้ายสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันเสียก็จะปรากฏขึ้นมาอยู่ดีทำไมเราไม่ชิงบอกข้อเสียอย่างเช่นถ้าเจอครั้งแรก ถ้าหนุ่มสาวมาเจอกันทำไมเราไม่บอกไปก่อนว่าเราเป็นคนที่เราไม่ได้รักเธอมากนะวันนี้แต่เราชอบที่รูปร่างหน้าตาแล้วเราเป็นคนที่จะแบบเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็จะมีคนที่เลือกคบเป็นแฟนหลายคนนะจะไม่คบแค่เธอคนเดียวอะไรประมาณนั้นหรือเธอเนี่ยฉันจะคบเล่นๆนะในห้วงที่กำลังเรียนหนังสืออยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยฉันอาจจะมีแฟนใหม่ก็ได้ทำไมไม่ตกลงกันแบบนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ปล่อยให้อีกฝ่ายคิดว่าอ๋อมันเหมือนกับผมจะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ เพศหนึ่งอ่ะดูในเรื่องของละคร In Love มานะครับคือละครรักแบบโรแมนติกอีกคนนึงดูหนังโป๊มาแล้วมาเจอกันสภาพมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ชิงบอกข้อเสียชิงบอกเรื่องสำคัญกันไปก่อนผมไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องเพศนะครับ พูดไปถึงทุกอย่างอย่างของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่เก่งไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีความถนัดมีเงินน้อยนะครับไม่มีผลงานไม่มีคนคุยด้วยนะครับก็บอกไปตามตรงนะครับแต่มีข้อดีก็คือผมทำไว้ในวิดีโอหมดแล้วนะครับบอกไว้หมดเป็นคนที่ซื่อตรงจริงใจนะครับมีอะไรชิงบอกไปก่อนไม่ชิงบอกไปก่อนตั้งแต่เด็กจริงๆนะครับผม ชิงบอกทั้งหมดอะชิงบอกข้อเสียไปก่อนเลยคือคนน่ะเขาเห็นข้อดีของผมเขาอยากมาคุยด้วยคุณเป็นคนดีจังเลยนะโหดูดีมากเลยแต่ผมก็ชิงบอกแล้วว่าผมไม่ได้ดี ผมเป็นคนที่มีข้อเสีย1 2 3อย่างนี้รับได้ไหมนะครับผมไม่ได้คิดที่จะคบคุณไปยาวๆก็บอกไปก่อนเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับจากนั้นครับ เรามุ่งไปที่เครื่องมือระบบบรรยากาศเพราะมันทำให้ง่ายคนเรารักสบายผมเองก็รักสบายครับนี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งก็จะมุ่งไปที่เชียร์ชมและเชียร์กันเพื่อพัฒนาเครื่องมือระบบบรรยากาศแล้วเครื่องมือระบบบรรยากาศจะดีขึ้นเมื่อเรามุ่งไปพัฒนาปัญญาเลิศแล้วก็เราไปพัฒนาในส่วนของปัญญาให้เลิศหรูขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นแล้วนะ พัฒนาให้เสริมกันในเรื่องของบุญและบารมีด้วยจากนั้นทั้งหมดนะครับ รวมเข้าไปที่ทั้งปวงให้มีคุณภาพนะครับมุ่งไปที่พัฒนาคุณภาพฉลาดพึ่งพากันและฉลาดทำให้งอกงามมันเหมือนกับถ้าจะทำการเกษตรในประเทศไทยให้เลิศนะครับ เราทำให้พื้นดินเนี่ยกับคนเนี่ยสามารถพึ่งพาอาศัยกันและกันได้สิ่งที่จะเติมเข้ามาอย่างเดียวก็คือเกลือครับเกลือสกปรกก็คือจากทะเลเนี่ยจะมีแร่ธาตุต่างๆเรามาทำนาเกลือแต่เราจะไม่เอาเกลือแบบเป็นเกลือสะอาดไปนะครับเราเอา ที่เป็นขี้ตะไคร่ทั้งหมดเนี่ยเราเอาไปใช้เพื่อเอามาเติมเต็มในส่วนของปุ๋ยที่เราจะทำต่อไปเพื่อปลูกพืชบางอย่างพืชบางอย่างใช้ปุ๋ยแรงที่มีความเค็มมากๆพอ พืชใช้ปุ๋ยแรงเนี่ยเขาเติบโตได้ผลดีแล้วนะครับดินที่เหลือก็จะเป็นปุ๋ยให้กับพืชชุดต่อๆไปแปลว่าอะไรครับคนที่รวมกลุ่มกันเยอะๆ เราก็จะสร้างระบบนะครับระบบการเลี้ยงดูชีวิตมีอากาศที่ดีมีน้ำที่ดีมีอาหารที่ดีมี ปัจจัยมีกิจกรรมที่ดีผมส่งเสริมให้ญาติครับ คือ ขอร้องก็ได้ตอนนี้คือไม่มีอะไรไงแต่ถ้ามีปุ๊บผมจะสร้างเครื่องมือเนี่ยไปส่งเสริมญาติ ให้คนที่ไปกันได้ดีมารวมตัวกันในสภาพแวดล้อมที่เราพึ่งพาตนเองได้ดีและงอกงามดียิ่งขึ้นด้วยนะครับคือมันสมบูรณ์แล้ววิทยาการในโลกทุกวันนี้เพียงแค่เราหยิบมาใช้เพื่อสร้างคณะคนสมัยใหม่แค่นั้นเองครับจากนั้นครับลุยให้ถึงครับ จากสิ่งที่เราเลือกมาดีแล้วลุยให้ถึงให้ดื่มด่ำลึกซึ้ง สำหรับผมก็คือวางแล้วมาลุยตัวเลือกเดียวให้ถึงนะครับวางทั้งหมดก่อนแล้วลุยตัวเลือกเดียวจะทำอะไรก็เป็นชิ้นเป็นอันจะเดินเล่นคุยกันก็ตั้งใจเดินเล่นคุยกันหายใจให้ดีมีความสุขนะครับ จากนั้นครับ สำหรับผมก็คือ หลบแนวคิดแบบที่อะไรนะเคยมีคนบอกว่าคือถ้าบ่นปัญหาเรื่องคนเขาจะใช้คำพูดว่าร้อยพ่อพันแม่นะครับสำหรับผมก็คือหลบมาแล้วขอครับขอล้อมรั้วทดลองขอโหสิคล้ายๆเขตอภัยทานน่ะเขตขอโหสิว่าโอ้โหอย่ามาตามกันเลยอย่ามาแบบ จะต้องแบบ คือคนเรามีชั้นเชิงอ่ะเราไม่เอานะครับเราจะล้อมรั้วเพื่อเป็นเขตอภัยทานคือคนเรามีอะไรก็คุยกันได้ตรงๆอะไรประมาณนั้นนะครับคือเป็นกระจกของกันและกันจริงๆนะครับกระจกของกันและกันแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราไม่ได้บอกว่าการที่เรามองคนอื่นไม่ดีเขาจะต้องไม่ดีแต่เรามองอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ากระจกของเราอาจจะเป็นกระจกที่มีสีสันหรือมีเลนที่ทำให้ไม่ได้สะท้อนสิ่งที่มันตรงออกมาจริงๆแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นกระจกของกันและกันนะครับให้รู้ว่า ตัวเราเองที่เป็นกระจกก็ต้องปรับปรุงตัวด้วยต่างคนก็ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปในการปรับปรุงพัฒนาตนเองและสิ่งต่างๆความเป็นเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับจากนั้นครับก็จะเป็น ทั้งหมดมันทำได้ไม่ดีหรอกนะครับจะไปเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่แต่เราใช้ระบบของการพลาดเริ่มใหม่ใจไม่เร็วครับ ก็แค่ใจเย็นๆแล้วก็ทำไปครับทำบ่อยๆตลอดเหมือนการวาดภาพ ภาพแรกมันไม่เท่าไหร่สมมติว่าเราวาดบนกระดาษแล้วกันนะวาดไม่สวยเราก็ลบใหม่แล้วก็วาดใหม่วาดใส่กระดาษแล้วก็วาดวาดแล้วก็วาดใหม่มันก็ดีขึ้นการหายใจครับการทำชิ้นงานเครื่องมือผลิตภัณฑ์ต่างๆครับพลาดเริ่มใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับรวมถึงแนวทางของเราที่เราจะมารักกันร่วมพัฒนา สิ่งดีๆทั้งทางโลกและทางธรรมให้ดียิ่งขึ้น พลาดเริ่มใหม่ครับใจไม่เร็วครับก็มาเริ่มใจเย็นทำไปวันนี้มันได้เท่านี้วันต่อๆไปมันก็จะดียิ่งขึ้นขอแค่เราฉลาดเลือกในสิ่งที่มันจะไปต่อจากนั้นครับสิ่งที่ ผมค้นพบคำว่าศรัทธาศีลสติ สมาธิปัญญาวิริยะก็คือความเพียรนะครับแปลว่าอะไรครับสิ่งที่เป็นใหญ่ก็คือสติและความเพียรครับ ประกอบกับ สมาธิปัญญาประกอบกับศรัทธาและศีลนะครับไปสู่ชิ้นงานหรือตัวเลือกเดียวนั้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนเราครับ เราจะตอนนี้เราจะใช้กำลังและเวลาอย่างคุ้มค่า ไปสู่ชิ้นงานไปสู่การที่เราเห็นผลว่าสิ่งนั้นจะดีจริงๆเราจะมีความสว่างสดใสในการทั้งปวงครับในตัวเลือกนั้นๆมันถึงกลายเป็นภาพครับเป็นภาพที่ จะดีจริงๆดีจริงจากเล็กทำดีจริงให้ ขยายไป ให้ความดีมั่นคงเป็นปึกแผ่นถึงเกิดภาพที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือ เราฉลาดเลือกนะครับฉลาดเลือกจากตรงนี้นะครับแล้วก็ มันคือการที่ทำการทั้งปวงด้วยจิตที่เหมาะสมหรือจิตที่ว่างมันเริ่มจากจุดนี้ครับแล้วพอญาติพยักหน้าเห็นด้วยเราก็จะขยายไปขยายไปขยายไปผมเองก็ได้แต่ตั้งจิตอธิษฐานครับตอนนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่มีเงินน้อยไม่มีที่ทางเลยนะครับไม่มีใครฟังผมไม่มีพวกพ้องนะครับไม่มีผลงานคือ ถ้าเรื่องนี้นะคือไม่ใช่ว่าคนเป็นคนไม่มีญาติไม่มีเพื่อนนะครับก็พอมีแต่คนที่จะมาคุยกันเรื่องนี้เท่ากับศูนย์คือไม่มีใครเลยถึงได้มาบอกต่อวิดีโอเผื่อเจอใครสักคนที่จะมาร่วมแปลว่าอะไรครับ โลกที่เป็นวิถีของ ที่เป็นวิถีแห่งการเรียนรู้ชีวิตที่หลากหลายเป็นละครโลก แนวทางของพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ต่างๆก็ชัดเจนส่วนแนวทางนี้ก็ชัดเจน ญาติจะแบบ เลือกยังไงก็แล้วแต่นะครับจิตที่เหมาะสมกับตัวเลือกตรงหน้านะครับก็ขอบพระคุณจริงนะครับ ชิ้นงานของเราตอนนี้คืออะไรสิ่งที่เราจะอยู่เล่นเสพกิจกรรมของเราคืออะไรนะครับมันเป็นเหมือนกับ เรามาสร้างสนาม แบบดีๆ แล้วเราเล่นไปด้วยกันแน่นอนครับ เราอยากเที่ยวเราขับรถไปในที่เที่ยวเราอยากกินข้าวเราขับรถไปกินเราอยากทำงานเราขับรถไปทำแต่ต่อไปครับเราสามารถที่จะเดินไปเที่ยว ไปทำงานไปเล่นไปอะไรได้ทั้งวันเจอหน้าใครก็รู้สึกว่าเป็นญาติกัน โอ้โหคือประมาณว่าคนที่เก่งในเรื่องของคอมพิวเตอร์วางระบบก็เป็นคนสำคัญคนที่กวาดถนนก็เป็นคนสำคัญคนที่เป็นคนเชียร์กันก็เป็นคนสำคัญคนที่เป็นคนที่รู้แจ้งเห็นจริงก็เป็นคนสำคัญทั้งหมดครับเป็นเรื่องที่จริงแม้ในมายาก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็ขอบพระคุณจริงนะครับเราจะมาร่วมสร้างสรรค์โลกนี้ที่สวยงามไปด้วยกันนะครับด้วยการแค่ บอกต่อวิดีโอใดก็แล้วแต่นะครับในชุด รางวัลชีวิตนี้ที่ท่านเห็นว่าดีนะครับเพราะว่ามันคือการที่บอกช่องทางอีกหนึ่งตัวเลือกให้ญาติได้เห็นวันนี้ครับวิดีโอผมไม่เร้าใจผมพูดได้ไม่เก่ง แต่ ในวันต่อๆไปครับอาจจะมีญาติที่ทำวิดีโอชุดนี้ได้เป็นภาพที่เร้าใจมีพลังในภาพมากกว่านี้นะครับรวมถึงที่มันจะเป็นภาพของการเริ่มต้นจริงๆขึ้นมาก็ขอความกรุณาพวกเราให้บอกต่อวิดีโอนี้และร่วมตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันให้งานนี้เริ่มทยอยเกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบในหมู่ญาติชาวไทยครับผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็นรูปแบบของผมนะครับคือมันจะเป็นรูปแบบที่เราไม่งงๆแบบเดิมๆแต่เราจะมาใส่ใจพัฒนาความสามารถในการออกแบบพร้อมกับรูปแบบที่ดีแล้วเราไปทำแล้วเราไปร่วมทำแล้วชีวิตเราดีขึ้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่า เราเลิกงงแล้วเราไปออกแบบเพื่อก้าวไปรับรางวัลในแบบของตัวเราเองนะครับเป็นรางวัลชีวิตนะครับจากนั้นครับ เราร่วม เลิกงงแล้วเรามาเข้าประเด็นทันทีร่วมออกแบบแล้วร่วมก้าวไปรับรางวัลรางวัลอะไรครับรางวัลของพวกเราครับเราพยักหน้าชื่นใจไปด้วยกันครับรูปแบบสังคมเดิมๆ เราหยิบสิ่งที่ดีมาใช้สร้างสังคมใหม่ที่ดีกว่าและจะเติบโตงอกงามยั่งยืนเป็นดียิ่งขึ้นรุ่นสู่รุ่นทั้งหมดครับอยู่ที่ตัวพวกเราครับผมไม่ได้บอกว่าเราต้องมาเลือกสังคมแบบที่ผมบอกนะครับแต่ผมบอกว่า เรามาร่วมตั้งจิตอธิษฐานกันครับในวันนี้ครับถึงวิดีโอชุดที่14ผมก็จะ อัดไม่แน่อาจจะคิดอะไรดีออกแล้วมาอัดแต่เรามาร่วมตั้งจิตอธิษฐานกันว่าให้ญาติชาวไทยครับได้ทยอยมาดู ทยอยบอกต่อ และทยอยเกิดขึ้นจริงตามในแบบที่ญาติจะเห็นว่าดีนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ดีขึ้นในประเทศไทยคือประเทศไทยไปชนะแข่งกีฬาชนะผมก็ดีใจมีการเงินที่ดีผมก็ดีใจคนไทยรักกันผมก็ดีใจคนไทยทำดีกับนักท่องเที่ยวต่างชาติผมก็ดีใจนะครับแต่ถ้าคนไทยแบบอะไรนะอีกฝั่งหนึ่งทำดีก็หาเหตุว่าผิดนะครับแล้วก็ มาทำกันแบบ เป็นผลไม่ดีต่อกันน่ะมันก็ ถือว่าเป็นละครโลกแล้วกันนะครับอย่าไปคิดอะไรมากก็ขอบพระคุณจริงนะครับตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะครับให้แนวคิดนี้ได้เป็นตัวเลือกของญาติชาวไทยทุกคน ขอบพระคุณจริงครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ